ได้ชมคู่มวยหญิงต่อเนื่อง ดูคู่นี้เอา3 ยกเหมือนพี่โก้ว่า เพชรวิชากับงามอย่างไทย ค่อนข้างจะเจ้าเนื้อเลยเพชรวิชา เดิน แต่พี่น้องนี่ไม่ทิ้งแบบเลย โอ้ จอนอรเบ ค่ายนี้ไม่ธรรมดา สร้างมวยมาแต่หุ่นแบบนี้นะฮะต่อยตั้งแต่แบบนี้แหละจนผอม ทุกตัวด้วย โอ้ฉายาเจ้าหมูเด้งโอ้โหนี่
หมูเด้งครับหมูเด้ง
โอ้โหดูเอา หมดยกพักก่อนพักก่อน วันนี้ยก2ครับ คุณนี้ต่อย3 ยกนะครับ ดูครับ แดงเพชรวิชาน้ำเงินงามอย่างไทย โอ้ดูขึ้นมาดู เรื่องน้ำหนักไม่ต้องพูดถึง แต่ใช้ความใหญ่คีบ แทง ดูครับเอางามอย่างไทยตั้งแบบไหนครับ มาแรงมาใช้ความใหญ่ บทผู้ต่อสู้แล้ว นี่ครับที่จิ้มหมัดไป3 หมัด4 หมัดต่อเนื่องแล้วก็ตามด้วยแข้งขวาแล้วก็หยุดหายใจ เอางามอย่างไทย โอ้เจอเสียบซ้าย ของเพชรวิชาเสียบซ้ายอีกดอกหนึ่งเสียบขวา กรรมการแยกออกมาครับ ดูครับหมัด1-2ครับ งามอย่างไทยก็มีโต้ครับไม่ใช่รับอย่างเดียวแต่ กัดฟันสู้แล้ว แต่อาจารย์บรรกิจเพิ่มพูนนี่สับบนเวที หมดยก2ครับหมด
หมูเด้งครับหมูเด้งยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายครับบนเวทียก3แดงเพชร วิชาลูกเงินงามอย่างไทย เอาแล้ว ต่างฝ่ายต่างไม่ละความพยายาม ฝ่ายหนึ่งก็โอ้โหได้หุ่นได้น้ำหนักมา ไม่ต้องเดินครับเพชรนิชาลอยคู่ต่อสู้เข้ามาหาครับแล้วก็ดักแทงดักสวนแบบนี้ โอ้โหดูครับเข่านี่ เอาอย่างไงครับงามอย่างไทยครับคนละแข้ง เดินครับพยายามจะเดินบทครับเจอหมัดขวาของเพชรนิชา นี่มวยหญิงครับ
โดเรมีไม่ได้ชกนะครับโดเรมีไม่ได้ชก
ต่อยแบบต้นกล้ามวยไทย
โดเรมีเพิ่งต่อยครั้งเดียวนะครับไม่ได้ชกนะวันนี้
แข้งมาหมัดตามมา ทั้งล่างทั้งบนครับ อยู่ที่พละกำลังนะครับมวยคู่นี้ช่วงปลายยกสุดท้ายหมดยกครับ กรรมการชูมือไปที่เพชรนิชาจรละเวครับ ชนะคะแนนไปหลังครบ3ยก